สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยเอ่อก่อนที่เฟดจะมีการประชุมนะครับในคืนวันที่ สิบแปด นะซึ่งก็คงจะคาบเกี่ยวนะไปจนถึงเช้าวันที่ สิบเก้า ของของเวลาประเทศไทยนะครับ ลองมาดูผลสำรวจนะของทางเอ่อ ซี เอ็น บี ซี นะครับที่เขาไปสำรวจ เอ่อนักลงทุนและก็นักเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะว่ามีผลสำรวจยังไงบ้างนะครับ ก็มีหัวข้อนะว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับลง ยี่สิบห้า basis point โดยคาดว่า จะเกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับตามแบบสำรวจของทาง ซี เอ็น บี ซี นะหรือว่ามีการชะลอตัวแบบที่เป็น soft landing นะครับหรือการชะลอตัวของเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในบทความนะของทาง ซี เอ็น บี ซี นั้นเนี่ยได้บอกนะว่า ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสิ่งที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดเนี่ยจะทำการประชุมนะครับในคืนวันที่ สิบแปด นี้นั้นเนี่ย ผู้ตอบแบบสอบถามในการสำรวจของ ซี เอ็น บี ซี คาดการณ์นะว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดจะเกิดขึ้นนะครับอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ผลสำรวจพบนะครับว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบสอบถามนะ ยี่สิบสาม คนนะครับซึ่งรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์ผู้จัดการกองทุนและนักกลยุทธ์นะเห็นว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลง เอ่อ ยี่สิบห้า basis point นะครับ และมีเพียงแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะที่ คาดว่าจะลด ห้าสิบ basis point นะ หรือว่าลด ครึ่งจุดนะครับ half point ตรงนี้ก็คือ ห้าสิบ basis point นะ ในขณะที่ตลาดฟิวเจอร์กำลังคาดการณ์นะว่ามีความเป็นไปได้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด ห้าสิบ basis point นะครับ ซึ่งความแตกต่างนี้ชัดเจนมากขึ้นนะเมื่อเวลา ผ่านไปนะครับโดยผู้ตอบแบบสอบถาม คาดการณ์นะว่าอัตราดอกเบี้ยปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ย สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแต่เมื่อเทียบกับตลาดฟิวเจอร์นั้นเนี่ย คาดการไว้นะว่าปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปลายปี สองพันยี่สิบแปด จะอยู่ที่ เอ่อ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ทางจอห์นโดโนสันนะผู้อำนวยการฝ่ายตราสารหนี้นะครับที่ Howard Ford Trust กล่าวในการตอบแบบสำรวจของ ซี เอ็น บี ซี เนี่ยว่า เขาคิดว่าการลดดอกเบี้ย แปด ครั้งภายใน หก การประชุม เป็นจำนวนที่มากเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับ โดยเขาเนี่ยเสริมนะว่าการคาดการณ์นี้สอดคล้องกับสถานการณ์ ที่เศรษฐกิจจะชะลอตัวอย่างรุนแรงมากกว่าที่จะเป็นการชะลอตัว แบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ในส่วนของ แบร์รี่นัฟนะครับจาก Ironside Macroeconomics นะครับ กล่าวว่า เขาคาดว่านะ FOMC อาจจะให้สัญญาณน้อยกว่าที่ควรจะเป็นหรือทำได้น้อยกว่าที่คาดไว้ หรืออาจจะเกิด ทั้งสองอย่างพร้อมกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในบริในบริบทนี้แบร์รี่นัฟเนี่ยน่าจะหมายถึง การสื่อสารหรือส่งสัญญาณของคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดนะหรือ FOMC เกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยและทิศทางของเศรษฐกิจนะครับ เขาใช้คำว่า เอ่อ under promise หมายถึงการสื่อสารหรือตั้งความคาดหวังไว้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น หรือการส่งสัญญาณอย่างระมัดระวังนะเพื่อไม่ให้ตลาดคาดหวังมากเกินไปนะครับ ในขณะที่คำว่า under deliver นั้นเนี่ย บริบทนี้น่าจะหมายถึงการที่เฟดดำเนินการหรือตัดสินใจน้อยกว่าที่ตลาด คาดหวังหรือที่ควรจะเป็นนะ ซึ่งสรุปตรงนี้ทาง แบร์รี่นัฟนั้นเนี่ย ก็ บอกนะว่าเฟดอาจจะส่งสัญญาณที่ระมัดระวังเกินไป หรือทำได้น้อยกว่าที่ตลาดคาดหวัง ซึ่ง อาจส่งผลกระทบต่อการรับรู้และการตอบสนองของตลาด ต่อทิศทาง นโยบายของเฟดนะครับ ซึ่งผลสำรวจนี้ ผลสำรวจนี้เป็นฝ่ายหนึ่งในข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นในตลาดช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับว่าเฟดควรจะลดดอกเบี้ย ยี่สิบห้า basis point หรือ ห้าสิบ basis point นะครับ ซึ่งทำให้เกิดความไม่แน่นอนมากกว่าปกติ เนื่องจากเฟดมักจะสื่อสารทิศทางการตัดสินใจล่วงหน้านะครับในการประชุมแต่ละครั้งนะ อันนี้ก็ขึ้นหัวข้อนะครับว่า soft landing expected นะ คาดการณ์ว่าจะเกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไป นะครับ ซึ่ง ตรงนี้นั้นเนี่ยก็ บอกนะว่าความแตกต่างหลักอาจอยู่ที่ว่าผู้ตอบแบบสำรวจดูมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดยรวม น้อยกว่านะ ตลาดฟิวเจอร์ และพวกเขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดยังมีเวลาเพียงพอในการลดอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ โดย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบ แบบสำรวจนะเห็นว่าการลดดอกเบี้ยในเดือน กันยายนเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมเพื่อรักษาการชะลอตัวของเศรษฐกิจอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในขณะที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย คิดว่า ช้าเกินไปแล้ว ซึ่ง โอกาสที่เศรษฐกิจนะครับจะชะลอตัวแบบค่อยเป็นค่อยไป อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง คงอยู่ในระดับนี้นั้นเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมีนาคมขณะที่โอกาสที่จะเกิดภาวะถดถอยเพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงขึ้น ห้า จุดนะจากระดับต่ำสุดในเดือนมิถุนายนแต่ยังต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม สำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจคาดว่าจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และลดลงเล็กน้อยเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก การสำรวจในเดือนกรกฎาคม แต่ยังคงใกล้เคียงกับศักยภาพทางเศรษฐกิจ ของสหรัฐอเมริกานะครับและไม่เข้าสู่ภาวะถดถอยนะเพื่อถ้ายังเป็นไปตาม ตัวเลขนี้ ทางไมเคิลเอลังเอลันนะครับจาก Action Economist กล่าวว่าเศรษฐกิจกำลังเติบโตเร็วกว่าที่คาดไว้นะในปี สองพันยี่สิบสี่ และเฟดยังมีเวลาที่จะลดดอกเบี้ยในอัตราที่พอเหมาะนะครับ ทางกายเลบัสนะหัวหน้ากลยุทธ์ตราสารหนี้จาก เจนนี่ เจนนี่มอนโกเมลี่สกอตนะครับเขียนว่า แม้ว่าจะมีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจอยู่นะครับแต่การลดดอกเบี้ยของเฟด ที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นการ ลดในช่วงกลางของวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับเหมือนกับที่เคยทำนะในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับและก็ปี สองพันสิบเก้า นะจริงๆปี สองพันสิบเก้า เองผมค่อนข้างที่จะเปรียบเทียบ ไซเคิลปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับ สองพันสิบเก้า ค่อนข้างบ่อยนะในการวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin นะครับ นะซึ่งอ่านใหม่นะซึ่งคนนี้เขาบอกว่าแม้ว่าจะมีความเสี่ยงทางเศรษฐกิจอยู่นะครับแต่การ ลดลง แต่การลดดอกเบี้ยของเฟดที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นการปรับลดในช่วงกลางวัฏจักรเศรษฐกิจนะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และ หนึ่งเก้า เอ่อและ สองพันสิบเก้า มากกว่าที่จะเป็นการลดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในช่วงสิ้นสุดวัฏจักรที่ส่วนใหญ่จะนำไปสู่ ภาวะถดถอยนะครับ นี่ก็เป็นความเห็น ของอีกคนหนึ่งนะ เอ่อตรงนี้ก็ บอกนะว่าการคาดการณ์อัตราการว่างงานปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบ กับอัตราปัจจุบันที่อยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าอัตราการว่างงานจะอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้และ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับซึ่งสูงกว่าการสำรวจก่อนหน้านี้ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สายเกินไปไหมนะสำหรับเฟดนะครับที่จะมาลดดอกเบี้ยตอนนี้ ตรงนี้เขาบอกนะว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่เชื่อว่าเฟดจะยังมีเวลาในการ ปรับลดดอกเบี้ยได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทางไดแอนสวองนะหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จาก เค พี เอ็ม จี สหรัฐอเมริกาเนี่ยกล่าวกล่าวไว้นะครับว่า ชื่อเสียงของเจอโรมพาเวลนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ การทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไปให้สำเร็จ หลังจากที่เขารอช้าเกินไปในการขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด และยังเธอยังพูดเสริมนะว่าโอกาสที่จะเกิดการ ที่เรียกว่าลงจอดแบบนิ่มนวลนะหรือว่าการชะลอตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปนั้นเนี่ย โอกาสตรงนี้เนี่ย กำลังที่จะแคบลงเรื่อยๆนะ ในขณะเดียวกันทางนิวดุนต้านะจาก รีเซียแซนรีเซแซนแมคโครรีเสิร์ชนะครับ ไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ที่ว่าการลดดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point จะทำให้ตลาดตกใจนะ โดยเขาเชื่อว่ามีความ เสี่ยงที่แท้จริงมากกว่าหากเฟดลดดอกเบี้ยเพียง ยี่สิบห้า basis point นะครับ พูดถึงเรื่องหุ้นบ้างนะซึ่งก็สะท้อนไปที่คริปโตด้วยด้วยนะครับค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันนั่นเนี่ย ตรงนี้เขาก็บอกนะว่าการประเมินมูลค่าหุ้นโดยรวมดูเหมือนจะสอดคล้องกับการชะลอตัวของเศรษฐกิจแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือว่า soft landing นั่นเองนะครับ โดย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสำรวจมองว่าราคาหุ้น ตอนนี้นะเนี่ย สูงเกินไปอยู่สูงเกินไปอยู่นะสำหรับตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับ และ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าราคาหุ้นต่ำเกินไปนะครับ แต่ อย่างไรก็ตามนะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเชื่อว่าหุ้นมีราคาสูงเกินไปหรือน่าจะสูงเกินไปสำหรับสถานการณ์เศรษฐกิจ นะครับที่มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอย มีการประเมินเหมือนกันนะว่าตามการคาดการเฉลี่ยนะดัชนีหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ทำกำไรไปแล้วในปีนี้นะโดย คาดว่าดัชนีจะลดลงเหลือเพียง ห้าพันห้าร้อยสี่สิบหก จุดนะครับในช่วง สิ้นปีนี้นะครับซึ่งต่ำกว่าระดับปัจจุบันเล็กน้อยนะจะย่อตัวจากปัจจุบันนั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนะครับคาดการณ์ และ การคาดการณ์เฉลี่ยสำหรับสิ้นปีหน้าคือดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนั่นเนี่ย คาดการณ์นะว่าจะอยู่ไปขึ้นไปอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย จุดนะครับ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะจากปัจจุบัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสี่สิบ จุดนะ ดังนั้นถ้าย่อตัวลงมาอย่างที่เขาคาดการณ์ไว้ในสิ้นปีนี้ที่ ห้าพันห้าร้อย สี่สิบหก นั้นเนี่ยก็น่าจะลงจริงๆถ้าวัดตอนนี้เลยเนี่ยก็เกือบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ แล้วก็ในสิ้นปี สองพัน ยี่สิบห้า นั้นเนี่ยคาดการณ์ว่าจะไปจบนะที่ ห้าพันแปดร้อย จุดนะครับ ห้าพันแปดร้อย จุดก็ขึ้นไปประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะ จากราคาตอนนี้นะครับนั่นก็คือ แบบสอบถามนะครับแล้วก็การสำรวจนะของทาง ซี เอ็น บี ซี นะครับ ที่มีการ สำรวจ หลายๆคนนะที่เป็นผู้จัดการกองทุนนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ ส่วน Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยเข้าใจว่า เหมือนจะทะลุนะครับที่แนวต้านที่ หกหมื่น เหรียญขึ้นไปแล้วนะต้องดูกันว่าจะ ยังจะรักษาระดับนี้ไปอยู่ได้ตลอดหรือเปล่านะครับ ครั้งล่าสุดที่ Bitcoin ทะลุแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยคือเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะ แต่ก็ สามารถทะลุเส้นสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปได้นะเส้น ยี่สิบเอ็ด weekly moving average นะแต่ก็ไม่สามารถที่จะทะลุเส้นสีแดงก็คือเส้น ยี่สิบ week เอ็ม เอ ขึ้นไปได้นะครับ ครั้งนี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะ ย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่าหรือขึ้นไปต่อได้นะ แต่ตามสถิติอย่างที่ผมพูดไปในหลายคลิปนะก็ จะค่อนข้างในช่วงที่เฟดมีการประชุมเนี่ย Bitcoin ค่อนข้างที่จะย่อตัวต่ำลงนะครับ ในช่วงนี้นะ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแหละพรุ่งนี้ตอนกลางคืนนะครับ เวลาประเทศไทยคาบเกี่ยวยังถึง วันที่สิบเก้าตอน ช่วงเช้าของวันที่สิบเก้าเนี่ย ผลจะเป็นยังไงนะตลาดจะมี reaction ยังไงนะครับ ส่วนการประเมินจากเว็บไซต์ ซี เอ็ม อี Group นะ Fed Watch ทูนั่นเนี่ยลองมาดูกันหน่อยนะว่าล่าสุดตลาดมองว่ายังไงบ้างนะ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าลด ห้าสิบ basis point นะแล้วก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่า ยี่สิบห้า basis point Bitcoin Fear and Greed Index นะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ สามสิบสาม นะยังอยู่ระดับ Fear อยู่นะครับภาพรวมตลาดคริปโตนะในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา Bitcoin ส่วนใหญ่เป็นเขียวยังเขียวอยู่นะครับ Bitcoin ขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ Ethereum สามเปอร์เซ็นต์ นะหลายตัวก็เป็นตัวเลขหนึ่งหลักนะครับ Cardano เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะ Avalanche สี่เปอร์เซ็นต์ Polkadot นะครับผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อคืนเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับเหมือนเอ่อ TikTok นะครับที่จะที่โดนแบนนะที่ทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็อยู่ระหว่างการขึ้นศาลอยู่นั่นเนี่ย อาจจะมีนักเศรษฐีนะครับชาวอเมริกันที่เขามีความตั้งใจอยากจะทำให้โซเชียลมีเดียเป็น decentralized นั่นเนี่ยจะเปลี่ยน TikTok ให้ไปอยู่บนเครือข่ายนะของทาง Polkadot นะครับโอเคนะคงเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนฟังวันนี้ครับถ้าคลิปนี้เพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ผมก็จะเอาข้อมูลต่างๆมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกวันนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้าน Bitcoin นะครับ Altcoin แล้วก็ทางด้าน Macro Economic ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ